ครับสวัสดีครับก็ มา record ไว้หน่อยนะครับอันนี้เป็น power supply dell ครับก็โมเดล แอล สอง ห้าห้า พี ศูนย์หนึ่ง ดูปลั๊กก่อนนะครับว่าปลั๊ก ลงบอร์ดเป็นแบบไหน ที่ record ไว้ ไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าเจอหลายเคสแล้วที่ ไอ ซี ไฟเลี้ยงชุดแรกแตกนะครับแล้วเราหาข้างหลังไม่ได้ นะครับอันนี้คือเป็นปลั๊กเล็กเนาะ ยี่สิบสี่ pin หรือเปล่า ไม่น่าใช่ เรียกเรียกยี่สิบสี่ pin ไม่น่าได้นะครับเพราะว่า คำยี่สิบสี่ pin เนี่ยเราจะไปใช้พวก บอร์ดตัวใหญ่ใช่ไหมแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น เฉพาะของเครื่อง Dell นะครับเป็น small form Dell ที่ต้อง อัดคลิปนี้นะครับเป็นเพราะว่าตัว Soft Start นะครับ ของเรา ดูไหนแล้วเนี่ย ไอ ซี เขา อยู่ในนอนี่ อยู่ด้านในนี่เลยครับ แตกนะครับนี่ แตกแล้วหายไปเลย ตอนแรกก็ผมหาแล้วว่าอยู่ตรงไหนมันไม่เจอครับหาไปเลยผมก็คิดว่า เอายังไงดีเนาะจะหาซื้อ มาแล้วก็มาลองแกะหาเบอร์ไหม พอดีเจอครับมันเป็นเศษเล็กๆนะครับนี่เป็น ไอ ซี Soft Start นะครับ แตกเลย นี่ครับด้านในเห็นหลัง เป็นหลังทองทอง แตกเลยนะครับก็ จะถ่ายไว้คร่าวๆครับสักห้านาที อย่างน้อยคลิปก็จะได้มีประโยชน์ใน YouTube เราด้วยนะครับแล้วก็ในเพจ Facebook ด้วยนะครับ ทุกช่องทางที่ ออนไลน์ของโต๊ะช่างนะครับโต๊ะช่างอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้จะเป็น Power Dell เคสนอนอันนี้มันแตกออกไปแล้วคราวนี้ผมจะหาซื้อมันหาซื้อไม่ได้ ตอนแรกก็อย่างที่บอกครับเฟลแล้วหาไม่ได้เลยพอดี เอาบาโวเป่า ก็โชคดีครับนี่ เจอแล้ว นี่ครับอยู่บน รู้สึกว่าจะแอบอยู่แถวๆนี้ครับล่องข้างใน ก็ถือว่าโชคดีครับนี่เลย ถือว่าโชคดีเพราะว่า ยัง มีเศษอยู่คราวนี้ก็จะเป็น record ไว้ครับว่า เป็นเบอร์นี้ ที เอ็น วาย สองแปดศูนย์ พี เอ็น นะครับก็จัดการซื้อมาแล้ว ก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ หลายคนบอกว่าสองแปดศูนย์ใส่เบอร์อื่นได้ไหมจริงๆแล้วสองแปดศูนย์ก็เป็นเบอร์สุดท้ายแล้วนะครับเป็นแอมป์สูง ไม่น่าที่จะมีเบอร์อื่น มากกว่านี้น่าจะมีเป็นเบอร์ที่เลขสุดท้ายครับ มันจะคนละวงจรแล้วในซีรีส์สองแปดศูนย์ มันจะมีก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสองอะไรอ่ะ สองเจ็ดศูนย์ ก็เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนครับเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวลองเนาะ อันนี้ไล่ลาย ถ้าผม เปลี่ยนเขาเนี่ยมันจะต้องมี R ตัวหนึ่งที่จะต้องไหม้ด้วยนะครับ ถ้าแตกแบบนี้เดี๋ยวผมต้องหาก่อนว่าเป็น R ตัวไหน เดี๋ยวอาจจะมาอัดคลิปให้อีกคลิป ต่อจากนี้ โอเคครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ครับหลังจากที่ หา ตัวไฟเลี้ยงของ ไอ ซี ที เอ็น วาย สองแปดศูนย์ พี เอ็น นะครับที่สำหรับวงจรนี้นะ วงจรของ power supply ที่ผมทำอยู่ เป็น power supply ของเดียวนะครับ ก็หา R ไฟเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า จะต้องเอาหม้อแปลงออกตัวหนึ่งความถามว่าทำไมต้องเอาแปลงออกก็คือ มันบางครับก็แนะนำให้แกะออกนะครับ ตอนถอดออกก็ระวังนิดนึงนะครับจะมี R จะมีขาตามนี้เลย ถามว่าต้องถอดออกทำไมนะครับหนึ่งคือเราเห็นตัวแล้วนะที่เสียใช่ไหมครับนี่เป็น ไอ ซี ตัว Soft Start นะครับที่เสีย จริงแล้วถ้า ไอ ซี แตกแบบนี้นะครับเราต้องเข้าใจว่า ไอ ซี เนี่ยจะต้องมีไฟมาเลี้ยงระบบเนี่ยจะเป็นไฟสามร้อยแปดสิบนะครับ ใช่ไหมน่าจะใช่ดิเพราะว่ามี บี เอฟ ซี เข้ามาเลี้ยงตัวเขาซึ่ง ถ้ามีการแตกและช็อตแบบนี้ ยังไง จะต้องมี R นะครับเราก็ต้องหา R ให้เจอนะครับถามว่า R จะอยู่ที่ขาไหนนะครับ R จะไปเลี้ยงขาสี่ของ ไอ ซี ครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะอันนี้ ไอ ซี หันหน้ายังไง ไอ ซี หันหน้ามาฝั่ง ไอ ซี เขาจะเว้นขาที่สามไว้ ดูจากดูจากตัวตัวใหม่ก็ได้นะครับ ไอ ซี ก็จะเห็นอ่าเห็น เห็นว่ามีอยู่เจ็ดขา แต่เขาจะเว้นขาที่สามไว้เพราะนั้นขาที่สี่นะครับ จะเป็นไฟเข้าเพราะว่ามันไฟแรงสูงเนาะเขาเลยเว้นมุมไว้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะนั้นขาที่สี่เนี่ยจะต้อง วิ่งเข้าหา R นะครับ แล้ว R อยู่ไหนล่ะ เราสกรีนด้วยตาก่อนเลยนะครับ R จะเป็น R กระเบื้องนะครับ เราก็หาดูนี่เห็นไหมผมเจอแล้วอยู่นี่ แตก เห็นไหมครับนี่ตัวสี บอกสีชมพูได้ไหม <laughs> สีน้ำตาล ออกชมพูเลยนะครับนุ่น เดี๋ยวผมเอา ที่คีบ นี่ชี้อยู่นี่ครับนี่แตกนะครับแตกเลย R ตัวนี้จะเป็น R ค่าต่ำนะครับก็เล้งที่เราหามาใส่เนี่ยก็คือเริ่มต้นจากศูนย์จุดเลยนะครับ แต่อย่าให้เกินสองโอห์มนะครับ เพราะว่าเป็น R ชุดแรก เดี๋ยวเราไปดูลายปริ้นกัน ดูลายปริ้นฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการต้องเปลี่ยนนะครับก็คือเอา ดูดตะกั่วออกมาเลยนะครับก็จะเป็น ขารวมนะครับขารวมทั้งหมดก็จะนับตั้งแต่ห้า หก เจ็ด แปดเลยนะครับแล้วก็จะมีขาแยก ขาที่สี่ หนึ่ง เอา หนึ่ง สอง สามหายครับไม่มีแล้วก็สี่นะครับ เราหา R ตัวที่แตกเนี่ยหาง่ายๆนะครับโดยโฟกัสที่ขาสี่นะครับ ขาสี่จะต้องรับไฟ ที่จาก capacitor เข้าไปนะครับ capacitor ที่เป็น ตัวสี่ร้อยโวลต์เนี่ย เข้าไปที่ขาสี่ นะครับแล้วก็นั่งไล่เลยนะครับก็จะอยู่ในบริเวณ ด้านล่าง นะครับในในกลุ่มนี้ซึ่งก็ผมหาให้ดูแล้ว เรามาดูนะเรามาดูคร่าวๆนะครับก็คือ capacitor นะครับอยู่ฝั่งนี้ขาบวก อยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมชี้นะครับขาบวกลายปริ้นเขาก็จะ อ่า layer เขาก็เข้ามาที่ในจุด jumper สองตัวนะครับแล้วก็โยงข้ามมา อันนี้ก็เป็นไฟบวกแล้ว ครับผมแล้วก็ R เราจะอยู่ หมุดสองหมุดนี้ครับก็เดี๋ยวเราทำการถอดออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ ที่เหลือเขาก็จะเป็นวงจรที่วิ่งเข้าขาหม้อแปลงนะครับแล้วก็ไป loop เข้าขา ตัว ไอ ซี ของเรานะครับเท่านี้เองนะครับ ถ้า ไอ ซี แตกยังไงก็ต้องหา R ให้เจอครับ R ต้องขาดแน่ๆโอเคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยว ลองกันก็สุดท้ายแล้วก็คลิปวิดีโอน่าจะลองตอน เสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะไม่ถ่ายต่อแล้ว record ไปครับจะได้ เป็น ข้อมูลใน เขาเรียกอะไรนะข้อข้อมูลในเน็ตเนาะเราจะได้หากันง่ายๆครับ ครับจากการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แผลก็จะเป็น นะครับจุดนี้ อันนี้เป็น R ครับผมแล้วก็เป็น ไอ ซี นะครับ นี่ R นะครับเห็นไหมตัวที่อยู่ข้างในนี่เลยนะครับแล้วผมก็ใส่มาแปลงเรียบร้อยนะครับ ไอ ซี ก็เปลี่ยนแล้ว ครบก็เดี๋ยวประกอบแล้วก็ลองครับ ไม่โดนไม่มีรอยอะไรก็ต้องระวังการบัดกรีอย่าให้ มันลัดวงจรครับอันนี้ต้องเราเราต้องเข้าใจว่าเราเล่นกับไฟ สี่ร้อย อยู่นะแล้วแหละคนก็ต้องระวังหน่อยนะครับ คลิปนี้ที่ทำเนี่ยอาจจะ ใช้กับผู้ชำนาญการเท่านั้นนะครับคนไม่ชำนาญการก็ให้ให้คนชำนาญการทำดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปลองกันครับ เปลี่ยนออกมาแล้ว ครับหลังจากที่ผมทำคอนเทนต์ไปเนาะเนี่ยครับเป็นตัวที่ซ่อม นะครับ ก็เปลี่ยน เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่เลย เทสตามที่ทำคอนเทนต์ไปนะครับก็ จับกาว นะครับแล้วก็ สีม่วงก่อนเลยอ้าวหลุดอย่างนี้แล้วผมจะได้ไหมเนี่ยไม่มีใครช่วยจับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ จิ้มใส่สีม่วงแบบนี้นะครับนี่ ใส่สีม่วงเลยครับวัดสีม่วงอย่างเดียวก็ได้ครับเพราะว่า สีม่วงเนี่ยจะเป็นสีที่ ต้องใช้งานหลักเลยนะครับเพราะว่าเป็นไฟห้าโวลต์ standby ถ้าไม่มีมาก็ บอร์ดสตาร์ทไม่ได้อยู่แล้วครับ แถมสีเขียวให้หน่อย นี่สีเขียว นี่ โอเคครับเรียบร้อยใช้งานได้ อ๋อผมลืมอย่างหนึ่งนะครับนี่กด test พัดลมหมุน ถ้าพัดลมหมุนนี่ก็คือสิบสองโวลต์ผ่านอยู่แล้วครับ ที่เหลือก็ออกครบ เพราะถ้าไม่ออกครบเนี่ยระบบเขาจะตัดนะครับเพราะว่าข้างในก็จะมี ไอ ซี ตรวจเช็คแรงดันเอาพุตอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับผมยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับช่องทาง YouTube ก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับถ้าใครแวะเวียนมานะครับก็ ขอขอบคุณมากครับก่อนอื่นก็ทางเพจนะครับกดถูกใจไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด ข้อมูลสำคัญที่ลงไว้นะครับขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ